Merhaba สวัสดีจ้า วันนี้ทำเมนูทอดแบบง่ายๆ แบบตุรกีกัน ส่วนที่เตรียมก็มีซุกินี่ ต้นหอม ผักชีลาว ตามจริงเราจะใส่ผักสารพัดวนเวียนได้นะ ทำความสะอาดนะคะ ปอกเปลือกซุกินี่ให้เรียบร้อยนะ แล้วนำไปล้าง แล้วก็ผักทุกชนิดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ นำซุกินี่นะคะ มาฝนฝนฝนฝานฝานให้เป็นเส้นๆ แบบนี้เลย เหมือนในคลิปวิดีโอที่ดูอยู่นะ แล้วก็นำผักทั้งหมดที่เตรียมไว้มาหั่นนะคะ หั่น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 ให้หมดทุกชิ้นนิดทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ แล้วนำลงไปในชาม ใส่ไข่ลงไปนะ ไข่เนี้ยจะฟองหนึ่งสองฟองแล้วแต่ว่าผักที่เราใส่ไปในชามมากน้อยแค่ไหน เติมปรุงรสด้วยพริกไทยดำ พริกป่น เกลือ น้ำตาลเล็กน้อย ใส่ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ จากนั้นนะคะ ขย้ำขย้ำ นวดนวดนวด นวดจนน้ำผักออกมานะคะ เป็นลักษณะเหมือนแป้งทอดที่เราผสมแป้งทอดนะ จะลักษณะแบบนั้นเลย จะไม่แบบว่าข้นเกินไปหรือเหนียวเกินไปนะ จากลักษณะที่ให้ดูจะประมาณนี้นะคะ จากนั้นตั้งเตาให้ร้อนนะ น้ำมันให้ร้อนๆ แล้วนำลงไปทอด ทอดคือลักษณะการทอดเนี้ย จะดูว่าแป้งเราอะมันสุกขนาดไหนแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับการผสมแป้งด้วยนะ ทอดอะเราทอดไม่นานนะคะ ทอดแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวจริงๆ ก็คือจะออกเหลืองๆ เหมือนผักทอดแป้งทอดธรรมดาทั่วไป แต่ถ้าทอดทุกๆวัน ทอดบ่อยๆ ทอดหลายๆ ครั้ง เราก็จะรู้แล้วแหละว่าเออทอดประมาณนี้ เพราะเราก็เคยที่ไหม้กับแบบในกระทะเลย <laughs> คือลืม ก็คือแบบว่ามันไวมาก บางทีนะ เออ เราก็ต้องกะความร้อนนู่นนี่นั่นเนาะ ประมาณนั้นเลย เนี่ยเขาก็จะเหลืองน่าทานแบบนี้เลยนะ เนี่ยแม่บ้านตุรกีหรือแม่บ้านที่อื่นก็ตาม ลองทำทานดูนะคะ เผื่อจะชอบ ลองไปทำให้คนในบ้านทานดูนะ หวังว่าจะชอบเมนูนี้กันนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าจะเอาเมนูอะไรมาฝาก รอชมกันต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ดูนะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย